สวัสดีครับ เต็นท์ประเสริฐผลยูสคาร์สาขาขอนแก่น ขอนำเสนอ โปรโมชั่นพิเศษ โปรโมชั่นเร้าใจเลย ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์รับรถเริ่มต้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น สำหรับเจ้า Nissan March ปี สองพันสิบสาม ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดสอง อี ครับผม หนึ่งจุดสอง อี เน้นย้ำเลยว่าดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์รับรถเริ่มต้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทสำหรับเจ้า Nissan March หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบสาม ตัวนี้นะครับผม พามาชมตัวรถกันเลย ตัวนี้มาพร้อมไฟหน้าไฮโดรเจนครับผม มาพร้อมกับไฟตัดหมอก นี่มีไฟตัดหมอกมาพร้อมเลย เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่สำหรับเวลากลางคืนนะครับผม มาพร้อมโลโก้ก็คือโลโก้เดิมของ Nissan March นั่นเอง มาพร้อมกับ แม็กขอบ สิบห้า ครับผม ยางขอบ สิบห้า แม็กขอบ สิบห้า สีทองนะครับ สีทองเลย รถคันนี้สีดำครับ สีดำขลิบครับขลิบอะไรก็ไม่รู้ละสีดำแล้วกัน เอาง่ายๆว่าดำทะมึนเลย ภายในก็สีดำ ภายนอกก็สีดำนะครับผม มาพร้อมกับไฟท้ายเดิมนะครับผม ไฟท้ายเดิม แล้วก็โลโก้บอกรุ่นว่าเป็น Nissan March ก็เดิม โลโก้นิสสันก็เดิม มาพร้อมกับเทคโนโลยีนะ Xtronic ซี วี ที ซึ่งบ่งบอกว่าเป็นเกียร์ ซี วี ที สี่ สปีดนั่นเองนะครับผม อ่า ไฟท้ายซ้ายขวาเดิมหมด มาพร้อมกับปัดน้ำฝนหลังนะครับผม เอาง่ายๆเลยว่า มาดูภายใน ซึ่งเป็นภายในกำมะหยี่ เป็นเบาะกำมะหยี่ มาพร้อมกับพวงมาลัยสามก้าน กระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้ารอบคัน มี central lock มาพร้อมจากศูนย์บริการเลย central lock พร้อมจากศูนย์บริการ เกียร์ออโต้ครับผม เกียร์ออโต้สี่สปีด มาพร้อมกับเบาะกำมะหยี่สีดำ นอกดำในดำ บอกไว้เลยว่านอกดำในดำเท่านั้นเองครับผม ดังนั้นก็กระจกขึ้นลงไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับสำหรับเจ้า หนึ่งจุดสอง อี Nissan March หนึ่งจุดสอง อี ตัวนี้ มาทีนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นของฟรีของแถมมากมายหลายรายการ มีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีภาษี ฟรีพรบ ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ท่านนะครับผมสำหรับเจ้า Nissan March ตัวนี้คือยังดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์รับรถเริ่มต้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับของฟรี สิบ รายการนั้น เอาง่ายๆเลยว่าท่านได้รับแน่นอน สามารถรับรถคันนี้ซื้อได้ทุกอาชีพนะครับผมเน้นเลยว่าซื้อได้ทุกอาชีพนะครับผมเน้นเลยว่าซื้อได้ทุกอาชีพนะฮะซื้อได้ทุกอาชีพ ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์รับรถที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น รถคันนี้ผ่อนอยู่ที่ สี่พัน ต้นๆ แปดสิบสี่ งวด ผ่อนกันสบายๆ ซึ่งประหยัดน้ำมันมากสำหรับยุคนี้นะครับผม น้ำมันลิตรละแพงๆอย่างนี้ต้องใช้รถอีโคคาร์ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาด้วยเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ